สวัสดีครับ สวัสดีแฟนสิงห์บลูทุกท่านนะฮะ มาเจอกันทุกเช้าเหมือนเดิมครับ ในช่วงของ Blues Today ที่จะมาสรุปข่าวให้กับทุกท่านได้รับฟังกันนะครับ ฝากเพื่อนๆติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับผมแล้วก็ทีมงานกันด้วยนะครับ ก็ก่อนอื่นเลยเหมือนเดิมฮะขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีอย่างเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดาครับ ใครอยากสดชื่นตลอดในการทำงานช่วงบ่ายหรือดูฟุตบอลนะครับ ก็ฝากเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดาด้วยนะครับ นอกจากสิงห์เลมอนโซดาแล้วเนี่ยก็ยังมีนะฮะบ๊วยเลมอนโซดาล่าสุดนะฮะกระป๋องสีเขียวนะครับสดชื่นก็ไปหาซื้อกันได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับ แล้วก็ขอบคุณ New Suzuki เอ็กซ์ แอล เซเว่น Hybrid ครับ Empower Your Journey ลุยไปอีกขั้นกับขุมพลังไฮบริดนะครับ ใครสนใจรถยนต์ Suzuki เอ็กซ์ แอล เซเว่น Hybrid นะฮะราคาเริ่มต้นเพียง เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ก็ สนใจไปดูกันได้นะครับที่โชว์รูมทั่วประเทศนะฮะผ่อนแค่เรียกว่าเดือนละ แปดพัน กว่าบาทเท่านั้นเองหมดเขต สามสิบ เมษายนนี้แล้วนะครับ อ่ะก็เกมบิ๊กแมตช์ของ Premier League จบไปนะฮะโดยที่อาร์เซนอลกับแมนซิตี้ที่เอติฮัดสเตเดียมบ้านของซิตี้เนี่ยศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับก็ถือว่าเป็นเกมที่สูสีมากๆส่วนข่าวของเชลซีเนี่ยก็มีเรื่องของโคพาเมอร์ครับออกมาให้สัมภาษณ์บอกว่าในส่วนตัวเนี่ยผมดีใจที่ยิงได้สองประตูครับแต่ถ้าคุณไม่ได้สามแต้มมันก็ไม่มีความหมายอะไรมากผมต้องการทำประตูที่จะช่วยให้เราคว้าชัยชนะเป็นอันดับแรกและเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ขณะเดียวกันฮะฟรองก์เลเบิฟครับก็อดีตนักเตะของเชลซีออกมาเรียกว่าจวกทีมเต็มที่เลยฮะหลังจากเสมอกับเบอร์ลี่เขาบอกว่าผมเบื่อแล้วครับทีมเบอร์ลี่ที่เล่นด้วยสิบคนควรจะชนะเกมนั้นครับนั่นคือจุดสิ้นสุดของมันครับผมอยากจะขอแสดงความยินดีกับแฟนๆที่ยังสามารถไปสแตมฟอร์ดบริดจ์เพื่อดูเกมนั้นนักเตะเชลซีไม่มีความแข็งแกร่งครับไม่มีอะไรในใจเลยไม่มีอะไรในสมองของพวกเขาและก็ไม่รู้ว่าเขาต้องทำอะไรมันไม่มืออาชีพและไม่เป็นธรรมต่อคนที่รักสโมสรแห่งนี้ ผมพูดเรื่องนี้มาเยอะแล้วนะครับและผมเบื่อที่ต้องพูดซ้ำๆซากๆตราบใดที่คุณไม่มีคนให้พึ่งพาครับนั่นหมายถึงผู้เล่นที่มีประสบการณ์คุณก็สร้างอะไรไม่ได้เลยครับนี่แหละคือสิ่งที่คุณต้องเจอเมื่อคุณพยายามสร้างทีมอะคาเดมี่ ขณะเดียวกันนะฮะมีบทสัมภาษณ์ของโมเมดคูดุสนะฮะถ้าจำกันได้นะฮะเคย มีข่าวกับเชลซีต่อสุดท้ายไปอยู่กับเวสต์แฮมเนี่ยเขาบอกว่าผมกำลังพิจารณาทางเลือกของตัวเองครับหลังจากจบฤดูกาลที่อาแจ็กซ์ผมไม่อยากอยู่ใน comfort zone ของตัวเองในขณะที่สโมสรอย่างอาร์เซนอลและเชลซีเนี่ยติดต่อกันเข้ามาผมเลือกเวสต์แฮมครับเพราะโปรเจกต์ของพวกเขาและพวกเขามองผมในฐานะนักเตะแบบไหน ขณะเดียวกันมีรายงานว่าบางคนในเชลซีเนี่ยได้แสดงความชัดเจน ถึงเจ้าของสโมสรว่าพวกเขาต้องการให้เกิดการเปลี่ยนแปลงผู้จัดการทีมหลังจากจบฤดูกาล นอกจากนี้มีรายงานบอกว่าริชเจมส์เนี่ยลงเล่นไปเพียงแค่สามร้อยเก้าสิบเอ็ดนาทีจากทั้งหมด สองพันห้าร้อยยี่สิบ นาทีให้กับเชลซีหรือคิดเป็นเปอร์เซ็นต์แค่ สิบห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในฤดูกาลนี้ ขณะที่เดลี่มิลเลอร์รายงานบอกว่าบานูเบเดชิลนะครับได้รับความสนใจจากเอซีมิลานแต่เขายังหวังว่าจะพัฒนาตัวเองต่อไปในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับ นอกจากนี้ฮะเดลี่มิลเลอร์ก็บอกว่าเตียโกซิลวาคาดว่าจะออกจากเชลซีหลังจากจบฤดูกาลยังไม่มีการพูดคุยอย่างเป็นทางการเกี่ยวกับการต่อสัญญาจนถึงขณะนี้นะครับ แหล่งข่าวระบุว่าหากไม่มีการพูดคุยเนี่ยตัวซิลวาก็พร้อมที่จะย้ายออกครับแหล่งข่าวยังคาดการณ์ว่าซิลวาจะเลือกที่จะยุติการอยู่ในยุโรปเป็นเวลาสิบห้าปีและกลับไปที่บ้านเกิดของเขาครับไม่ว่าจะกรณีใดๆฟลูมิเนนเซ่จะเป็นจุดหมายปลายทางที่เขาต้องการนะครับก็ถ้าเมื่อวานบาดิชิลฟอร์มแบบนี้เนี่ยซิลวายังไม่ได้เล่นผมว่าไปแน่นอนฮะกลับไปอยู่บราซิลแน่นะครับขณะที่ฟุตบอลลอนดอนรายงานบอกว่าเชลซีเสียประตูจากสิบเอ็ดเกมในระหว่างนาทีสี่สิบห้าถึงหกสิบในฤดูกาลนี้รวมทุกรายการถ้าตารางคะแนน Premier League จบแค่ เรียกว่า ครึ่งหลังอย่างเดียวเนี่ยเชลซีเนี่ยอยู่อันดับที่สิบแปดในโซนตกชั้นเลยนะครับก็คือว่าถ้า ช่วงนาทีสี่สิบห้าถึงหกสิบเนี่ยเราอะชอบโดนยิงนะฮะขณะที่เดอะไทมส์ครับก็มีรายงานบอกว่าสัญญาปัจจุบันของคอนอร์ กัลลาเกอร์จะหมดลงในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบห้า และเชลซีต้องเจอกับการเรียกว่าอาจจะเสียเขาไปแบบฟรีๆหากไม่สามารถตกลงขายหรือต่อสัญญาใหม่โดยกัลลาเกอร์กำลังมองหาเงื่อนไขที่ดีขึ้นอย่างมากเวสต์แฮมและสเปอร์เป็นแฟนตัวยงของคอนอร์ กัลลาเกอร์นะครับ ขณะที่เดอะไทมส์ครับก็รายงานบอกว่าเชลซีเนี่ยมีแผนจะขายรีซเจมส์และคอนอร์ กัลลาเกอร์ในช่วงซัมเมอร์นี้เพื่อพยายามดึงสถานะ Financial Fair Play ที่ตึงเครียดของสโมสรให้อยู่ในทิศทางเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นก็ฟังหูไว้หูก่อนนะฮะเพราะก่อนหน้านี้รีซเจมส์เนี่ยเหมือนเป็นนักเตะที่ทางเชลซีวางโมเดลนะฮะว่าจะเป็นเอ่อเรียกว่าผู้นำของทีมในอนาคตนะฮะขณะที่ Daily Telegraph ครับก็รายงานว่ามาโกซิลวากุนซือฟูแล่มยืนยันว่าอาร์มาโดโบรยาไม่ได้อยู่ในทีมฟูแล่มเมื่อวานนี้ครับเนื่องจากการตัดสินใจทางเทคนิคแล้วก็มีรายงานว่าโบรยาอาจจะกลับมาที่เชลซีในช่วงซัมเมอร์นี้ ขณะเดียวกันสื่อในโปรตุเกสบอกว่าเชลซีและลิเวอร์พูลเนี่ยนะพร้อมเบียดกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในการคว้าตัวเจาเนเวสครับกองกลางของเบนฟิก้ามาร่วมทีมซึ่งมีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบล้านยูโรนะครับซึ่งถือว่าเป็นค่าตัวที่โหดเปิดหีบมากๆนะครับอ่ะนี่ก็เป็นข่าวที่นำมาฝากกันนะฮะเรื่องประเด็นของรีซเจมส์ถ้าจะต้องขายออกไปเนี่ยเพื่อนๆมีความเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะฮะแล้วเดี๋ยวเรามีโอกาสมาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ